ตอนที่ 8 เสียงกู่ร้องจากทุ่งฝน เรื่องย่อ มือกระบี่ไร้ชื่อเร่ร่อนไปถึงหมู่บ้านที่ฝนไม่เคยหยุดตกมานาน10 ปี และพบความลับบางอย่างที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นดิน ฝนตก10 ปีไม่ขาดเม็ด คือเรื่องเล่าลือที่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งเขาได้เหยียบย่างสู่ที่นั่นจริง หมู่บ้านซ่งหลิน กลางทุ่งหญ้าเปียกโชกมีเพียงหมอกฝนและความเงียบ ต้นไม้ตายเฉาหลังคาเน่าเปื่อยใบหน้าชาวบ้านซีดเซียว ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีดนตรีไม่มีชีวิต และท่ามกลางความชื้นนี้มือกระบี่ไร้ชื่อ ก็เดินเข้าไปอย่างช้าๆ เขาไม่พูดชื่อไม่บอกแซ่ มีเพียงดาบผูกผ้าดำหลังหลังหนึ่ง กับสายตาที่เงียบขรึมยิ่งกว่าท้องฟ้า ข้ามาเพื่อหลบฝน ฝนที่นี่ไม่มีวันหลบได้ เสียงชาวบ้านคนหนึ่งตอบขณะก้มหน้า เมื่อเขาใช้ดาบช่วยชาวบ้านตัดไม้โคนต้นเน่า สิ่งหนึ่งใต้รากไม้ผุกลับเผยตัว เศษโครงกระดูกของเด็กน้อยพร้อมผ้ายันแห้งกรัง บนยันเขียนว่าผนึกวิญญาณฝน เขาเริ่มขุดลงไปต่อ ยิ่งลึกลงก็ยิ่งพบศพที่มากขึ้นพร้อมยันคล้ายกัน เด็กทั้งหมู่บ้านเคยถูกฝังทั้งเป็น ชาวบ้านไม่กล้าพูด แต่เมื่อเขาใช้กำลังและน้ำใจสั่นคลอนความกลัว หญิงชราผู้หนึ่งจึงเผยความจริง10 ปีก่อนเราประสบภัยแล้ง เจ้าหมอผีจากหุบเขานอกโลกเสนอ พิธีเรียกฝน มันต้องการวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อแลกฝน พวกเราเลือกจะอยู่รอดแทนที่จะสูญพันธุ์ ฝนตกจริงตั้งแต่วันนั้น แต่ไม่เคยหยุด เพราะเด็กพวกนั้นยังไม่หลับสนิท กลางคืนหนึ่งมือกระบี่ไร้ชื่อจุดธูปพันดอกหน้าเจดีย์เล็กที่ฝังอยู่ใต้โคลน เขาเรียกชื่อเด็กๆทีละคนพร้อมวางดาบไว้ตรงหน้า ข้าจะเป็นดาบของพวกเจ้า ทวงคืนความสงบให้ดินฟ้า คืนนั้นฟ้าแลบแรงอย่างที่ไม่เคยเกิด มือกระบี่เดินสู่กลางทุ่งพร้อมผ้าดำคลุมดาบที่ค่อยๆหลุดปลิว เผยใบดาบที่สะท้อนเงาเด็กนับสิบกำลังยิ้ม เขาเรียกพิธีกรรมของหมอผีกลับมาด้วยกระบวนท่าดาบ ชำระมันใหม่ด้วยกระบี่แทนความโลภ เมื่อกระบี่แทงสู่พื้นดิน เสียงกู่ร้องก็ดังสนั่นฟ้า พอแล้ว เราจะนอนเสียที ขอบคุณ พี่ชายกระบี่ เช้าวันรุ่งขึ้น ทุ่งหญ้าแห้งสนิท ดวงอาทิตย์กลับมาส่องแสงครั้งแรกในรอบ10 ปี มือกระบี่ไร้ชื่อจากไปโดยไม่ทิ้งรอยเท้า มีเพียงหลุมศพเล็กๆพร้อมแท่งไม้ปักที่เขียนว่า แด่วิญญาณที่ควรได้วิ่งเล่นไม่ใช่ร้องไห้